สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปร้านเสื้อสูทค่ะ น่าจะเป็นสูทมือสองนะคะ เมื่อเช้าเราลองเช็คดู ในเพจ Facebook กันนะคะ พยายามหาใกล้บ้านแล้วมันไม่มี เนื่องจากว่าสามีอ่ะ เขาจะต้องไปงานคอนเกรสของนักเรียนนะคะ แล้วก็จำเป็นต้องใช้สูท เพื่อความดูดีเนาะ เราก็เลยต้องไปซื้อให้เขานะคะ เพราะเขาไม่มีเวลาไปเองค่ะ ก็เลยถือโอกาสว่าทำวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะว่าร้านอยู่ตรงไหนไกลหรือเปล่า เท่าที่เช็คดูนะคะ จากบ้านเราเนี่ย ไปถึงที่นู่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถือว่าค่อนข้างจะไกลเลยแหละ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยเนาะ เดี๋ยวสายไปค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็เดินทางกันด้วยตุ๊กๆเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่บอกว่าในแมปที่เราเช็คเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่บ่ายๆ ถนนก็ค่อนข้างจะเงียบๆเลย เลือกเวลาถูกต้องแล้วนะคะ แต่หลัง4โมงเย็นเนี่ย ที่นี่จะวุ่นวายแล้วก็รถติดมากๆเลย กัมพูชาเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ตอนเช้าเนี่ย แดด แรงมาก แรงสุดไปเลย จนถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะคะ หลังจากนั้นก็คือฝนตกทุกวัน เวลาเลิกงานนะคะ ฝนต้องตกทุกวัน ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่า หรือว่าที่ไทยเป็นหรือเปล่านะคะ แต่ที่นี่เป็นทุกวัน ถึงเวลาเลิกงานนี่จะต้องตกทุกวันเลย ที่พนมเปญเนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งเลยที่มี coffee shop ค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ละที่เนี่ยโหแบบตกแต่งกันหวือหวานะคะ แล้วแบบมีติดติดติดกันเลยนะ ร้านกาแฟนี่คือสุดไปเลยค่ะที่นี่ เราก็ไม่ได้ลองทั้งหมดนะคะ ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ติดแบรนด์ด้วย Starbucks พวก Amazon อะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็เยอะมากๆนะคะ ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวเลย เราชอบกาแฟที่เมืองไทยแล้วมันเป็นร้านเล็กๆที่แบบ เป็นร้านที่เป็นมอเตอร์ไซค์ชงอ่ะ อันนั้นเราว่ามันเข้มข้นกว่าพวกแบรนด์นะคะ หรือคอเราไม่ถึงก็ไม่รู้แหละ แต่เราก็ชอบทานกาแฟแบบนั้น เราว่ามันอร่อยดีแล้วแบบ รสชาติมันดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คอใครคอมันเอาตามชอบเลยนะคะ ร้านที่เราจะไปเนี่ยชื่อว่า Green Store นะคะ เป็นช็อปเกี่ยวกับสูทมือสองนะ สภาพค่อนข้างจะดีเลยแหละ จากที่เราหาข้อมูลมานะคะ ก็ร้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้เลยนะคะ ในรูป แล้วก็ มีเบอร์มีอะไรให้นะคะ ลองเข้าไป search ดูถ้าใครต้องการสูทมือสองนะคะ คุณภาพดี เท่าที่เราเช็คมาเนี่ยก็โอเค คุณภาพดีเลย แต่ว่าขอไปดูด้วยตาตัวเองดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าเวลาซื้อสูทเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่งในส่วนตัวความคิดเรานะคะ เพราะว่าปีหนึ่งจะใช้ไม่กี่ครั้งหรอกครั้งสองครั้งนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่เราคิดอย่างนั้นนะคะ แค่ซื้อหาที่มันคุณภาพดีก็พอ ถนนที่เราจะไปนะคะ เวลาเรา book รอตุ๊กๆเนี่ย ให้ book สเตล่า เฟอร์นิเจอร์นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าร้านเนี่ย เขาไม่ได้มีที่อยู่ให้เรานะคะ เขามีแต่ว่า pin ชื่อร้านเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะหายากเลยก็ส่วนตัวก็เลย book ตุ๊กๆเนี่ยที่ Stella Furniture นะคะ ก็เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วค่ะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็โทรไปที่ร้านได้เลย พี่คนที่เป็นเจ้าของร้านพูดจาดีมากน่ารักมากนะคะ นี่ค่ะก็เป็น Stella Furniture ที่เราพูดเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วร้านเนี่ยเดิมเลยเราเดินผ่านไปผ่านมาเดินไปเป็นกิโลเลยพยายามหาร้านก็หาไม่เจอนะคะ สุดท้ายนะคะก็ต้องโทรหาเจ้าของร้านว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะสุดก็อยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซอยจะอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เลยนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เดินเข้าไปในซอยเลยค่ะ ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ที่โทรหาพี่เขาบอกว่าให้ลงไปซอยเล็ก ๆ แล้วก็เลี้ยวขวา เราเห็นซอยแล้วเราก็ใจไม่ค่อยดีเหมือนกันไม่เคยมาเนาะแล้วมันก็เป็นซอยเล็กๆด้วย ก็เอาละไหนๆก็มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอเราเลี้ยวขวาไปแล้วนะคะ ก็จะเจอชื่อร้านเลย เราคิดว่าน่าจะใช่แน่ๆแหละ นี่ Green Store นะคะ บริการดีมากค่ะ น้องๆ คือน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ เดินเข้าไปแรกๆ น้องๆ ยังงงอยู่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะเดินออกมาต้อนรับแต่ก็ยังพูดอังกฤษไม่ได้นะคะ เราก็พยายามอธิบายว่าเราจะมาดูสูทนะคะ น้องก็ยังไม่เข้าใจเนาะ <laughs> ทำหน้างง เราบอกน้องว่าขอถ่ายวิดีโอได้ไหมน้องก็ยังงงๆอยู่นะคะ แต่น้องผู้ชายออกมาน้องผู้ชายพูดอังกฤษได้นะคะ ก็โอเค เราก็เลย ได้ดูสูทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สูทคือเยอะมาก นี่ค่ะ เราต้องการแบบไหนบอกน้องเข้าไปได้เลยน้องเขาหาให้หมดเลย เราหามาในเว็บเนี่ยประมาณ 22-25 ดอลนะคะ แต่พอไปถึงเนี่ยราคาไม่ถึงนะ เริ่มต้นจาก 15 ดอลนะคะ 18 ดอลจนถึง 25 ดอลเลย แล้วแต่ว่าสูทที่เราต้องการไซส์ไหนแบบไหนนะคะ ซึ่งราคานี้ไม่แพงเลยจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากได้สูทมือสองนะคะ คุณภาพดีก็ไปกันได้เลยค่ะ แล้วย้ำอีกทีนึงนะคะ เด็กๆน่ารักมากๆจริงๆค่ะ ช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเราอยากได้อะไรไม่มีบ่นเลย แล้วถ้าสมมุติสูทที่เราเลือกมาเนี่ยมันมีรูมีรอยนะคะ ขาดตรงไหนเขาเย็บให้เลยนะคะ รีดให้ด้วยบริการดีจริงๆค่ะ ถ้าใครไปไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลย แต่เพียงแต่ว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็อยากจะมาบอกกันว่าจริงๆมันมีร้านสูทที่ถูกแล้วก็คุณภาพดีอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปจ่ายแพงเนาะ วันที่ไปซื้อเนี่ยปรากฏว่าเราซื้อมาตัวเล็กนะคะ แฟนก็ใส่ไม่ได้อีก กลับไปเปลี่ยนค่ะ น้องๆบอกเลยว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยถ้าใส่ไม่ได้ให้กลับมาเปลี่ยนได้เลย คือเขาบริการดีและน่ารักไม่มีบ่นจริงๆค่ะ แฟนคือถูกใจสุดเลยนะคะ อัธยาศัยดีแล้วก็ช่วยเหลือดีมากๆเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ลองนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะร้อนแล้วก็เกรงใจน้องๆที่ว่า ให้เขาจับกล้องให้เพราะน้องต้องหาเสื้อให้เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ได้เสื้อสูทมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ กลับบ้านดีกว่า <laughs> เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ โหซอยเดี๋ยว ให้ดูซอยอีกรอบหนึ่ง นี่จ้ะ โอ้โห อยู่ลึกเหลือเกิน เราก็ว่าอยู่ว่าทำไมเราหาไม่เจอนะคะ ทำยังไงก็หาไม่เจอ นี่ค่ะ ก็ อย่างที่บอกนะคะนี่ก่อสร้างอีกแล้วค่ะ ทุกที่ที่กัมพูชาก็ก่อสร้างนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่มาแชร์ประสบการณ์เฉยๆว่าถ้าใครอยากได้สูทหรือว่าใครนะคะอยากจะไปดูสูทดีๆ คุณภาพดีก็ไปที่นี่ได้เลยค่ะ วันนี้ก็คงแค่นี้แหละเนาะมาแชร์ประสบการณ์กันเฉยๆนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ